สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกแล้วนะครับ สำหรับไผที่ยังบ่มีพันธุ์มันปลูกนะครับ เนี่ย วันนี้ผมมีพันธุ์หนึ่งมานำเสนอ ตอนนี้เป็นพวงเพชรครับ มันพวงเพชรหรือว่าบ้านผมสิเอิ้นมันอิแหล่นะครับ มันพันธุ์นี้นะครับ นี่นะครับ สาเหตุที่เอิ้นมันอิแหล่กันนี่แหละครับ เบิ่งยอดเพิ่นครับ ตัวนี้ยอดเพิ่นสีออกสีแหล่นะครับ สีม่วงเข้มนะครับ เนี่ย นี่ครับ สีม่วงเข้มนะครับ ใบสิบ่ยาวปานใดนะครับ สำหรับมันพันธุ์นี้ เบิ่งดินครับ เบิ่งดิน โอ้ย ตอนซ่อน เนี่ยครับ แปลงนี้ลำงามครับ แปลงนี้ นี่ เบิ่งเลยครับ งามครับ หน้าชิด 2 เมตรบ่ขาดนะครับ สำหรับแปลงนี้ เบิ่งดินครับ โอ้ย ดินแตกดีครับ นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจอยากได้มันไปปลูกนะครับ ก็โทรเข้ามาได้ 063-730-6789 ครับ 063-730-6789 ครับ ต้นละบาท 50 ตังค์นะครับ แปลงนี้ต้นละบาท 50 ตังค์ครับ มันก็แล้วแต่แปลงนะครับ หม่องไหนงาม ราคามันก็อันนี้ สำหรับไผอยากได้มันอิแหล่หรือว่าพวงเพชรหรือว่าเกษตรหยังก็มีนะครับ แต่ว่าผมสิคัดให้พี่น้องแต่แปลงที่มันงามๆนะครับ นี่ โอ้ย เบิ่งเอาลำครับ ผมว่าหาง่ายครับ มันที่แบบนี้นะครับ มันที่งามคือแปลงนี้นะครับ หม่องผมไปตัดกะบ่มีแปลงที่งามเท่าแปลงนี้นะครับ แปลงนี้นะสินี้มีประมาณ 10,000 ลำนะครับ ประมาณ 10,000 ต้น แต่ว่ามีคนจองไว้แล้วครับ 5,000 ต้นนะครับ นี่ แต่ว่าก็มีแปลงอื่นเรื่อยๆครับ แปลงนี้ก็งาม สิพยายามคัดให้พี่น้องนะครับ สำหรับมันอิแหล่หรือว่ามันพวงเพชรนะครับ เพียงต้นละบาท 50 ตังค์ครับ มีเกษตรยักษ์ก็มีนะครับ แต่ว่ามันบ่ได้ปนกัน แปลงนี้มีเฉพาะมันอิแหล่หรือว่ามันพวงเพชรเลยนะครับ นี่ครับ ลำงามครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้เป็นกล่องนะครับ ก็มีขายคือกันนะครับ มีแบบไผบ่สะดวกมารับเอง ก็มีขายเป็นกล่องคือกัน กล่องละ 350 บาทรวมส่งครับ 350 บาทรวมส่ง ส่วนเป็นลำนะครับ ลำละบาท 50 ตังค์ยังบ่รวมส่งนะครับ ยังไม่รวมค่ารถนะครับ นี่ครับ โอ้ย สิ 2 เมตรกว่า ถ้าวัดจากพื้นฮอดยอด ผมก็ว่าสูสี 3 เมตรแหละครับ แต่ว่าเวลาเราตัดเราก็บ่ได้ตัดจำยอดนะครับ ฝนตกแล้วพอจะได้ไปปลูก มันตัวนี้หัวดกครับ หัวดกนะครับ มาผู้เดียวครับ อยากขุดให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เบิ่งพุ้นน่ะ เบิ่งฮอยดินแตกครับ พุ้นน่ะ มันขุดบ่ได้นะครับ มีผู้ถือกล้องให้นะครับ เนี่ยครับ ลำแปลงนี้งามครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ 063-730-6789 ครับ มีทั้งมันพวงเพชรแล้วก็มันเกษตรยางนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ